สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าหนุ่ยสระบุรีครับ เอฟ ซี น้าหนุ่ยสระบุรีฝันแม่นครับงวดนี้เห็นเลขจ้าจะเพิ่นว่าครับ เอฟ ซี ฝันว่าได้ไปกราบพระประธานองค์ใหญ่สีทองครับไปกราบพระประธานองค์ใหญ่สีทองครับก้มกราบลงไปเห็นตัวเลขอยู่ใต้ฐานพระเพิ่นว่า เอฟ ซี ตัวแดงจึงครึ่งปรากฏขึ้นเนาะครับเนาะนอนหลับไปอีกครับเห็นผีตานี่มาดึงขาอีกครับ เอฟ ซี บอกเลขอีกครับสิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะน้าหนุ่ยก็พร้อมแล้วครับสวัสดีครับน้าหนุ่ยครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดี
ับ
สวัสดีค่ะน้าหนุ่ยสวัสดีค่
ครับเอฟ ซีสวัสดีครับเอฟ ซีครับ
ครับผมอ่ะเว้าสู้ฟังหนะครับน้าหนุ่ยฝันแนว
ะ
ก็
ไหนครับ
ก็ไปตลาดนะครับ
ไปตลาด
ครับผมฝันว่าไปตลาด
ครับ
จะไปซื้อของมาทำบุญนะครับ
โอ้ครับ
ซื้อเครื่องผลไม้พวกข้าวเครื่องอะไรพวกนี้จะไปทำบุญที่วัดนะครับ
ครับ ครับผม
ไปทำบุญที่วัด ก็พอดีก็เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยก็เสร็จเรียบร้อยก็จะเดินกลับบ้านครับผม จะเดินกลับบ้าน
ครับ
ก็ไปแวะวัดครับผม ไปไปแวะวัด ไปแวะวัดก็ไปเดินเล่นในวัด
ครับ
ไปเดินเล่นในวัดก็ไปไปไหว้พระครับ
ครับ
ไปไหว้พระไปไหว้พระพุทธรูปไปไปไหว้นั่นนะครับ
ครับ
พระนาคปกพระอะไรเนี่ยครับ
ครับ
ก็บังเอิญไปจุดไปจุดธูปไปจุดธูปไหว้พระ ก็ไปมองเห็นเลขครับผม
ครับ
ไปมองเห็นเลข ก็ธรรมดาก็มีพระหลายองค์นะครับ มีพระหลายองค์
ครับ
ก็ไปจุดพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลย
ครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลย
องค์ใหญ่เลย ก็ไปไปจุดธูปจุดธูปเสร็จแล้วก็กราบไหว้ลงครับผมกราบไหว้ลงไปมองเห็นเลขอยู่ใต้ฐานพระนะครับ
ครับ
อยู่ข้างใต้ฐานพระไปมองเห็นเลข
ครับผม ครับผม
สามตัวเลยครับ
ครับ
สามตัว ไปมองเห็นห้าเจ็ดสามผมดูดูข้างฐานฐานพระนะครับ
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
ครับ
ไปมองเห็นรูปบอกโอ้สงสัยจุดธูปสงสัยงวดนี้สงสัยถูกหวยแน่
ครับ
ไปมองเห็นเลขนะครับ แล้วพอไหว้พระเสร็จได้ได้เลขห้าเจ็ดสามก็กลับมาบ้าน
ครับ
กลับมาบ้านก็กลับมาตอนตอนทุ่มทุ่มหนึ่งนะครับสามสี่ทุ่มก็นอนหลับไปเพ้อฝัน
ครับ ครับ
นอนหลับแต่สามสี่ทุ่ม
ครับ
ช่วงประมาณสักตีสองตีสามฝันนี่นะครับเอ๊ะใครมาเขย่าขาอีกอะ
ครับ
ฝันว่าใครมาเขย่าขาสงสัยมองไปมองมาก็ไปเห็นแม่ตานี
ครับ
ผีแม่ตานี
ผีปัตตานี
ครับผมมา
ที่ต้นกล้วยหลังบ้านนะนะครับผม
ครับมาอีกแล้วมาเขย่าขา
ครับอืม
มาเขย่าขามาบอกเลขบอกเดี๋ยวมามามานี่มานี่นี่หวยเดี๋ยวผมบอกหวยให้นะครับ
ครับ
บอกหวยให้สองตัว
ครับ
คือแต่งชุดแล้วสวยมาเลย
ครับ
บอกก็มาเอาอะไรอีกเนาะบอกไม่ได้มาเอาอะไรหรอกก็มาบอกหวยให้เฉย
ใส่ชุดสวยเลย
ใช่แต่งชุดสวยเลย
ชุดไทยบ่ ชุดแบบไหนครับ
แต่งชุดไทยเลยครับ
อืม
แต่งชุดไทยก็มาบอกเลข
ครับ
ก็มาบอกเลขสองตัวบอกมาบอกสามแปดครับผม
สามแปด
สามตัวไม่ให้สามตัวเดี๋ยวให้สองตัวให้สามแปด
อืม ครับ อันนี้ฝันคืนเดียวเลยใช่ไหมครับ
ฝันคืนเดียวกันนะครับ
ฝันคืนเดียว
อันนี้ แม่ตานีในฝันตอนตีประมาณตีสามตีสี่ครับ
ครับ นอนช่วงสองสามทุ่ม
ครับก็นอนหลับยาวเลย
ครับ ครับ
มันตื่นก็จะตื่นทีตีตีสามตีสี่นะครับฝันมาเขย่าขาบอกเลขครับ
ครับ น้าหน่วยฝันว่าได้ไปตลาดแล้วก็ไปวัดไปแวะวัดไปกราบพระประธาน
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็เห็นเลข
ครับผมเห็นเลข
ไปจุดธูปกราบขอพร เห็นเลขอยู่ที่ฐานพระ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม ตัวสีขาวสีดำสีเหลืองสีแดง
ตัวตัวสีแดงครับ
ตัวสีแดงเนาะเลขสามตัว
ครับผม ครับ
แต่แม่ตานีนี่มาดึงขาบอกเลย
ครับมาดึงขาอีก
ครับ เห็นเลขใต้ฐานพระตัวไหนนะครับน้าหน่วย
ห้าเจ็ดสามครับ
ห้าเจ็ดสาม
ครับ
ครับผม ตัดเลนเนาะครับ เอฟ ซี เลขสองตัวครับแม่ตานี
เลขของตัวแม่ตานีมาดึงขาบอกกับสามแปดครับผม
สามแปดเป็นเลข
สามแปดแปดสาม
ครับเป็นเลขสามตัวสองตัวครับงวดนี้
อืม
อ้าวขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าหน่วยสระบุรีของเฮาครับ ยังไงอีกครับน้าหน่วยฝันยังไงอีก
ก็ไม่ฝันพอดึงขาบอกเลขบอกกลับ
ไม่ได้เอาน้าหน่วยไปอยู่ด้วยนะ
จางหาย บอกไม่เอาแล้วบอกไม่เอาแล้วตาหนุ่ยปล่อยให้ตาหนุ่ยอยู่คนเดียวแหละดีแล้ว
<laughs> เออเอออยู่คนเดียวเออครับผม
ครับ อืม
ถ้าไปอยู่ด้วยเนี่ยอันตรายนะ
ครับ
ครับผม
ไปจะไปจะตายไปเลย
ครับผม
ครับ
เอาครับผม เดี๋ยวจดให้แคปหน้าจอขอบคุณครับน้าหน่วยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ ให้ร่ำให้รวยนะครับให้ร่ำ
คร
ขอบคุณ
ให้รวยันะ
บครับ
ค่ะน้าหน่วย
ครับ
สาธุสาธุ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
นี่ตัวเลขของน้าหน่วยครับ เอฟ ซี น้าหน่วยสระบุรีครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ เอฟ ซี ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสาม เลขสองตัวสามแปดสามแปดครับ เอฟ ซี สามแปดแปดสามกลับกันนำครับ เลขสามตัวกระตัดเลนครับ เอฟ ซี ขั้นถาฝันว่าเด็ดไปกราบพระนี่อุ้ย โชคดีครับ มีโชค มีชัยเนาะครับเนาะขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับ เอฟ ซี เนาะกดไลค์กดแชร์ครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี ยานเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใครเขาล้าน คนยางพาน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ท่าปากสามเทื่อท่าคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ